จริง
ไม่พอต้องขยับ ต้องขยับ นี่ต้องเดี๋ยวไปอีกไหมครับเดี๋ยวไปอีก
ปึ๊บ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 
นี่อ่าปึ๊บปึ๊บ
คือคือ
ขอบคุณครับ
อ่า
เพื่อเยอะ
อืม
ได้ไหม
เยอะเชียว
อันนี้คือ อันนี้คือ ไมค์พ็อปปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ของจริงครับของ
ไม่ใช่
ฮะไม่
จริง
ของจริง
ไม่จริงเหรอฮะอ๋อ อุ๊ยลืมไม่เสียงเข้ากล้อง ไม่ได้ออกทีวีนาน มาแล้วแมว
น้องชิบะกับน้องอะไรนะ
บูตะ
ลมนะ
บูตะกับชิบะครับผม
ชิบะ บูตะสีดำชิบะสีขาว
บูตะมาแล้วอ๋ออันนี้ดำ
อันนี้ชิบะอันตัวนี้ชิบะตัวนั้นบูตะ
อันนี้ชิบะอันนี้บูตะ
อันนี้บูตะนี่ชิบะใช่ไหมฮะ
สีดำอันนี้สีดำอันนี้สีขาวขาวตรงไหนวะ
บูตาคือตัวไหนนะเอาใหม่จริงๆจริงๆไม่ได้ใส่ตรงนั้นเนาะ
เทาสีเทาเทา ฮะ
จริงๆไม่ บูตาคือตัวไหน
บูตะน่าจะนี่นะฮะ
อืมหรอ
นู่น
นี่
หรือนี่
ชิบะ
ตาม
มีเปล่า
ไม่นี่ครับ
วันนี้ค่ะเริ่มงามยามดีเปิด กล้องแล้วกับกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็ โอ้ตื่นเต้นนะฮะ
ตื่นเต้นครับ
ได้บวงสรวงแล้วแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะเปิดกล้องกันแล้วนะครับเปิดกล้องประมาณกลางเดือนหน้าครับผม
ยังไงกับ
ดีใจครับตอนนี้รู้สึกอ่ะ อีกนิดเดียวแล้วได้เปิดกล้องจริงๆแล้วก็พองานตัวนี้มันจะเป็นงานแบบแนว comedy แฟนตาซีอย่างนี้นะครับมันก็เลย เข้าทางนิดนึงแล้วพี่ๆนักแสดงน้องๆทุกคนนี่ก็แบบเต็มที่มากๆกับการแบบซ้อมบทกับการเวิร์กช็อปที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับผม
ฟังจากชื่อเรื่องก็แอบแบบอุ้ยมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับ
เล่าถึงที่มาของชื่อเรื่องสักหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าชื่อเรื่องเนี่ยมาจากตัวนิยายนะครับเพราะว่าซีรีส์ของเรามาจาก ดัดแปลงมาจากนิยายที่ชื่อว่าชื่อตามนี้กันนะครับอาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับผมคือเรื่องย่อนี้ก็จะเกี่ยวกับวิศวกรอวกาศท่านหนึ่งนะครับก็คือมนุษย์ต่างดาวท่านหนึ่งนั่นแหละลงมาที่โลกแล้วก็ มีภารกิจที่ต้องมาทำลายดาวโลกนี้แต่ทำไมถึงอยู่ดีเฮ้ย ลงมาก็ไม่ทำไมไม่ทำลายล่ะก็เพราะว่าฝีมือทำอาหารของพี่ชนแดงของเรานั่นเอง
ชนแดนครับ
ที่ช่วยโลกนี้เอาไว้ครับผมแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วยกันที่อยู่บนโลกหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนบ้านอาศัยอยู่รอบๆแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความสุขครับ ความสุขของทุกคนที่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ครับผม
อย่างนักแสดงคะทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้เออ
ทำไมครับผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมครับ
เออแล้ว นั่นน่ะไม่มีคน
เห็นอะไรในตัวเราสองคนครับ
ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอครับ
นั่นสิครับ
เป็น เรียกว่าเป็นคู่จิ้นระดับตำนานดีกว่าครับผม
โอ้ยโอ้ย
ขนลุกเลยครับนี้
ใช่ฟังแล้วแบบขนลุกสู้
โอเคครับ
เห็น
ครับอืม
ครับ
เห็นเห็นเห็นแบบเขาเรียกนะความน่ารักหรือเห็นอะไรของคู่นี้คะถึงจับ
ผมว่าสองคนนี้มี moment ที่ทั้งน่ารักและตลกอยู่ในคนเดียวกันเลยครับผม
อืม
แล้วพี่ๆก็มีเคมีเข้าเข้ากันได้ดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ
พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างครับแบบมาเล่นเรื่องนี้
ดีใจนะครับดีใจมากๆตอนแรกที่ได้รู้จาก Very Guest ว่าจะติดต่อกันกับริทมาก็รู้สึกแบบเฮ้ย ริทจะเล่นเหรออะไรเงี้ยริทก็ถามกันว่ากันจะเล่นเหรอ
ใช่ ก็ตกลงกันนะฮะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดนายเล่นฉันเล่นอ่า
ใช่
พูดคำหยาบไม่ได้ อ่านายเล่นฉันเล่นอ่า
ดูแปลก
ครับผม
ครับอืมก็ก็เลยตกลงเล่นกัน
อะไรนะฮะ
อะไรนะ
เล่นกันครับ
ฮะ
จัดไฟยากหรือเปล่า
จัดไฟยากไหมครับ
ค่ะ
เออต้องถามผู้กำกับอ่ะมัน
ก็ เดี๋ยวผมจะถือโฟมไว้ต่างหากแล้วกันถือโฟมไว้แยกต่างหาก
ๆโอ้โห
เห็นไหมเริ่มเริ่มคุยแล้วสนุกละเออ
แล้วคุยสนุกแล้ว
จากแบบว่าตำนานเอ่อเดอะสตาร์หกเนาะ มาร่วมงานกัน
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างเอ่ย
สนุกดีครับตั้งแต่คือเรายังยังยังไม่เริ่มเปิดกล้องเนาะแต่ว่าขั้นตอนก่อนก่อนก่อนหน้านี้ก็จะมีการถ่ายแบบว่าเอ่อ
คือจริงๆครับ
ไพลอต
ไพลอต
pilot นะครับถ่ายโปสเตอร์แล้วก็มีการแบบเนี่ยเข้าเอ่ออ่านบทกันเรียนเขาเรียกเวิร์กช็อปกับกับเอ่อครู
อืม ครับ
acting อะไรเงี้ยครับผมก็มีความ
อืม
สุมหัวกันแล้ว
ครับ
ผมว่าอ่านบทนี่เป็น
สุมหัว
moment ที่ฮามากนะฮะเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแบบพี่ๆสองคนนี่คือโบ๊ะบ้ากันมาก
ครับ จริงอะครับ
เล่นมุกกันแบบเละเทะไปหมดนะ
อืม
<laughs> แต่เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเรื่องที่ดีหมายถึงแบบมันทำให้ซีรีส์ของเราอ่ะ comedy แน่นอนนะครับผม
ใช่
หมอฤทธิ์เป็นต่างดาวเหรอ
เป็นมนุษย์ต่างดาวครับวิศวกรด้วย
นี่
นี่เออวิศวกรต่างดาวแต่ว่าโดนโดนเหมือนโดนคนในดาวแกล้งเพราะจริงๆอ่ะในเรื่องอ่ะโลกอ่ะจะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นชุมชนห่างไกลเป็นดาวห่างไกลแล้วเขาก็จะตัดดาวเนี้ยเป็นแบบไปเป็นทางด่วน
ครับ
เราเราก็ไม่เป็นโลกเราเนี่ยเป็นที่ที่แบบคนอ่ามนุษย์ต่างดาวที่เขาแบบอีกโลกเนี่ยเขาไม่อยากมากัน
อืม
เราโดนแกล้งให้มาที่นี่ให้มาทำลายโลกอะไรเงี้ยครับอืมใช่
แต่ก็เป็นเชฟ
ใช่ครับผมเป็นเชฟ ชื่อว่าชนแดนครับอยู่ในดาวโลกซึ่งเป็นดาวที่เขาแบบไม่ต้องการกันอะไรเงี้ยจะมาสร้างทางด่วนเพื่อจะข้ามไปดาวอื่นนะครับแล้วก็เอ่อทำอาหารด้วยฝีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความรักแล้วก็คิดถึงคุณยายนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม อืม
ชอบทำอาหารเผื่อแผ่คนอื่นอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็เข้ามามาเจอเข้าก็เลยทำอาหารให้เขากินเขาก็เลยแบบติดใจฝีมือของเรา
อืม ใช
ครับผม่
หวานแน่เลยเนาะ
อย่างคู่โป้กับน้อง
อืมหวานเจี๊ยบ
ครับ
คู่หนูเป็นไงคะแนวหนู
โป้เหรอครับโป้รับบทเป็นดิมครับ
อืม
ก็เป็นช่างตัดผมครับผมมาสร้างสีสันในเรื่องเป็นเพื่อนบ้านกัน
เป็นเพื่อนบ้านผม
บาน
ก็เลยตัดผมให้หมอฤทธิ์
ไม่ใช่จริงเหรอ
ใช่ตัดผมให้ทุกคนนะครับในเรื่อง
อ๋อ เออ
ส่วนน้อยนะคะก็มาพัวพันยังไงบ้าง
ค่ะเดียวก็รับบทเป็นแตนนะคะ เป็นน้องที่เป็นเพื่อนบ้านกับพี่ดิมแล้วก็พี่ชนแดนค่ะ ก็จะเป็นตัวสร้างสีสันเป็นตัวป่วนของพี่ๆค่ะ แล้วก็เป็นคนส่งกาแฟให้พี่ๆว่าเออวันนี้กินกาแฟหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้างคะยกมือ
ใครเป็นมนุษย์ดาวยกมือขึ้น
เต็มไปหมดเลย
ใครมาจากดาวอื่นที่ไม่ใช่โลกบ้างยกมือขึ้น
จะบอกว่ามีทั้งคนและสัตว์นะครับอยู่ในนี้ อ่า
จริงครับ
มีทั้ง ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อซะด้วย
ไม่เชื่อ
มีคนไม่เชื่อ
คุณไม่
ไม่เชื่อซะด้วยอ่านี่เออ
ผมเล่นเป็นเหงาครับเหงาก็คือเป็นคนในร่างแมวครับอ่าเดี๋ยวผมจะกลายเป็นแมว อันนี้อันนี้คือแมว
ไม่ใช่อันนี้คือน้อง
อันนี้อันนี้เป็นน้องครับ
ไม่ใช่ทั้งคู่ไม่ใช่ทั้งคู่อ่าใช่
ใช่ครับ
นี่ก็แมวอีกหนึ่งตัว
นี่ก็แมวอีกหนึ่งตัว
คุณอาจจะเป็นหมูนะครับ แต่ว่าจริงๆเป็นแมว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 
แล้วเลือกไซส์ได้แบบโอเคเลยนะฮะ
เป็นคู่กันเป็นคู่กันเอ๊ะ
หยุมหยุมพุง
จะจิ้นหรือเปล่าคะ
อ่านี่อาจจะมีแบบแมวจิ้นแมวนะอ่า
ต้องรอดู
มันอาจจะมีซีนแมวกอดกัน
อ่า
ก็เป็นไปได้
ผสมพันธุ์อะไรมันไม่ไม่มี
เอาพุงชนน่ารักดี
เฮ้ยทำไมคุณทำไมคุณดูเชื่องช้าคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
แตกเลย เห็นแมวกอดกันแล้วเนี่ย
ผม มาจากดาวที่ชื่อว่าดาวโซโลครับผม
ครับ
ชื่อในเรื่องก็รับบทเป็นสล็อตครับ
อ่า
มีหลายดาวนะหลายดาว
อ๋อนี่ อยู่ใน
ผมจะเป็นเหมือน feel เหมือนพนักงานในแบบ
ในร้านผม
ในร้านของการเขาอะไร
ซึ่งแปลว่าเขาก็ต้องทำอะไรแบบเชื่องช้ามาก
ใช่ครับแต่สมมติว่าเขาแบบให้ผมไปแบบว่าไปตักข้าว ผมว่าจะใช้เวลาสักประมาณ สองชั่วโมง
ๆอะไรแบบนี้
ไม่ต้องขาย
ล่าช้ามากเลยนะ
ใช่
ครับของผมเอ่อในเรื่องชื่อเทปครับผมเป็นมนุษย์ต่างดาวครับแต่ว่าเป็นคนคุมคุมพี่ฤทธิ์
เป็นเพื่อนอ่า
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนที่ปรึกษาได้ เป็นคนช่วยในในยามวิกฤต
ใช่
ครับ
ทุกอย่างอยู่ที่ผม
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้
อ่า
นี่ spoil หรือเปล่า
รับบทเป็นเซียงนะผมเป็นตำรวจอวกาศ มาตามตัวพี่ฤทธิ์กับอวกาศนะ
เป็นตำรวจที่
เป็นตำรวจที่มาจับ
ดูไม่น่ากลัวเลยอะ
ตำรวจหน้าหวาน
ส่วนเดวิดรับบทเป็นไลกาครับผมเป็นช่างไฟครับ
เอาล่ะไปในตำนานมาแล้ว
ไฟซ่อม
เรามีหลากหลาย
แอร์แอร์แอร์ครับ
มันมันความแฟนตาซีอะค่ะ มันมันจะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็ต้องแน่น
โอ้ประมาณนึงเลยครับผม มันจะมีอ่าต้องบอกก่อนว่า
โอ้ ทุนสร้างเราเยอะมากเลยครับ
จริง
อุ้ยอย่าพูดถึงเลย
โอเค
ไม่แค่ฉากเปิดตัวนะ เป็น ซี จี ลอยลงมาจากอวกาศนะครับ
อ่า
เราขึ้นไปถ่ายในอวกาศกันจริงๆครับ
อะไรอะไปกับนาซาอะไรอะ
ให้พุ่มกับเขาพูดตรงๆ
เรื่องเรื่องใหญ่แล้วทีนี้ คือจริงๆผมว่าเรื่อง ซี จี หรือเรื่องพวกเนี้ยครับ เราพยายามทำให้มันดูเป็น mood แบบเฮ้ย comedy เนี่ยแหละ แต่ ซี จี เราก็ไม่เขาเรียกว่ายังไงดี ไม่แบบไม่น้อยหน้าไปกว่าเรื่องอื่นแน่นอนครับ
แล้วมีน้องแมวอะค่ะสองคนนี้ไหมคะ
น้องแมวสองตัวนี้มีบทบาทสำคัญในเรื่องเลยอยากให้ติดตามว่าอ่าจะไปอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงใครจะเป็นคนสวมอย่างเงี้ยครับผม
มีครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะอาถามความหมอฤทธิ์กับกันหน่อยค่ะมันมันจากคู่หยุ่มคู่เพื่อนแล้วมาแบบมองหน้ากันแล้วมันจะต้องมีแบบว่าเออ
ครับ
เฮ้ย
เออ
เห็นไหมได้อยู่ไหม
ได้ไหมได้ไหม
นี่แค่มองเบาๆนะ
อันนี้เบาๆเหรอ
ถ้ามอง
นี่แค่มองเบาๆนะ
ถ้ามองแรงๆอ่ะ
ได้ไหมหมอฤทธิ์ได้ไหม
ไม่ได้
เสียอาการทำไม
ฮะ อะไรอ่ะ
เสียอาการนะ
ไม่เสียไม่เสีย
อันนี้คือเพิ่งเสียอาการเหรอโอ้เสียอารมณ์มากกว่า
เออ
เนี่ย
ไม่แต่ว่า
มันชอบติดตลกอย่างเงี้ย
เออเอาละ
แต่ลึกๆเขาอะเขารักผม
เชื่อดิเชื่อดิเขาเขินเขาเขินเขา
เขินแล้วเขินเขินจริงๆเขิน
ลึกๆเขารักผม ถ้าเขาไม่รักผมเขาไม่เล่นเรื่องนี้หรอก
เออ
ทุกวันนี้เขารวยจนเขาแบบไม่ต้องรับงานบันเทิงก็ได้แต่ว่า
เอออันนี้มึงพูดเยอะแล้วหางานให้กูแล้วเออพูดพูดไปเรื่อยเออ
เอาจริงเหรอ เอาคุณบอกผมเอง
ไม่คือหมอฤทธิ์แบบนานๆรับละครรับอะไรอย่างงี้ด้วยแหละคือแบบยาก
ไม่คือเขาโทรมาตือนะว่าแบบลิศคุณจะเล่นไหมคุณจะเล่นไหมถ้าถ้าคุณไม่เล่นผมไม่เล่นนะแต่จริงประโยคจริงไม่ใช่คุณผมนะอ่ะแต่ทุกคนเข้าใจกันอ่า
อ่า อ่า
อ่าคุณจะเล่นไหมถ้าคุณไม่เล่นผมไม่เล่นนะแบบแล้วก็โทรประประมาณสามรอบแล้วก็วางสายปุ๊บก็
ครับ
direct message มาจะเล่นจะเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะ ถ้าพูดขนาดเนี้ยอืม
แล้วผมต้องเป็นคนดูแลความรู้สึกเขานะแม้กระทั่งเมื่อวานเนี้ย
แบบ ฮะ
คือเวิร์กช็อปกันวันแรก
กัน กัน
ใช่
ไม่น่าดี
เวิร์กช็อป
กัน
ไม่น่าดี
ไม่ใช่เวิร์กช็อปวันแรกปุ๊บเนี่ย
อย่าไปแฉเลย
แบบ บางทีแบบมีซีนนี้ที่แบบว่าคุยกันว่าเฮ้ยจะหวานได้แค่ไหน
อ่า
แล้วกลับเรากลับบ้านไปปุ๊บก็ถามว่า
อืม
เออ
วันนี้ทั้งหมดโอเคไหม
อ่าใช่เขาไลน์มาถามโอเคไหมอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย เออถ้าคุณโอเคผมก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วบอกว่าแฟนๆแบบว่าเขียวน้ำเงินได้แบบกลับมาเฟื่องฟูแน่นอน
อืม โอ้โ
โอ้โ
ฝากแฟนคลับ
ห
ห
เออ
เตรียมตัวเลยครับ
โอ้โหเตรียมตัว
เรือจอดแล้วเนี่ย
เออ
เออใครจะไม่ลง
ใช่ ใครจะไม่ลง
พวกเธอลงพวกเธอลงเลยฉันไม่ลง
ใคร อะไรวะทิ้งคน
เอา
ทิ้งลูกเรือได้ไงอ่ะ
รอ อ๋อก็ไม่แต่ไม่แน่นะเพราะว่าจริงๆอ่ะโอเคซีรีส์เนี้ยมันก็ถือว่าเป็นซีรีส์วายใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ กลิ่นหรือว่ารสชาติของความเป็นวายเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอกันในซีรีส์อื่นๆมันอาจจะเป็นเนาะการที่เอาเอาเอาลิศกับกันมาแน่นอนอยู่แล้วแหละคงไม่ได้ต้องการให้มารักกันหวานซึ้งแต่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่
ครับ
เป็นเป็นเคมีในเรื่องที่ทำให้เราแบบลงเอยกันได้โดยที่โดยที่ไม่ใช่เป็นประโยคบอกรักหรือประโยค ทั่วๆไปอะไรเงี้ยนะต้องรอดูมันพูดไม่ได้เลยถ้าพูดคือ
นี่
spoil
อ่ะจิ้นจิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่คะอ่ะ
อะไรนะฮะ
จิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่ค่ะบอกแฟนๆอ่า
เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าที่ไม่จิ้น
ผมชอบ ชอบไปหาความหวังเขาอย่างเงี้ย
นักช็อต
เหรอ
นักช็อต
อ่ะเท่าไหร่ก็ก็การันตีความฟินเนาะ
การันตีครับ
การันตีนะ
หรือไม่การันตีผมการันตีให้
อ่า คนนี้เขาหา moment เก่ง
ครับ
อ่าส่วนส่วนลิศก็เดี๋ยว
เดี๋ยวฉีก moment เก่งเหมือนกันคนนี้
แต่หมอฤทธิ์มีคิวเนาะผู้บริหารใหญ่คลินิกทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
เนี่ยทุกวันนี้ยอดตกครับแต่มาแสดงซีรีส์
ยังไม่ได้เปิดกล้องเลย
ยอดตกครับมาทำซีรีส์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายซีรีส์เสร็จเดี๋ยวค่อยไปดันยอดใหม่ครับ
เอาฝากฝากติดตามหน่อยกันนะผู้กำกับก็ได้
ครับฝากติดตามหน่อยครับ
โอเคครับ ก็ยังไงฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นถนนอวกาศครับ
ครับ ผม
LastMealUniverse ครับผม
ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากแบบว่าช่องทางบอกว่า
อ่าช่องทาง
อ่าก็ฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับ ทางช่องวันครับผม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับผมรอติดตามกันได้แน่นอนครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
น้องๆนักแสดง
โบกไม้โบกมือให้กล้อง
เข้าไปพักก่อนค่ะเหลือลิฟต์กันไว้ตรงกลาง
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ
insert ก่อนใช่ไหมคะแป๊บนึงลูก insert ก่อนเดวิดเดวิดเดวิดกลับมาก่อน
เดี๋ยว แล้วก็มีพวกเป็นพี่แจ็คก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พี่แจ็คจะก่อน
อะไรคะ